คุณบ้าไปแล้วหรือไง ไม่เห็นหรือว่ามันไฟแดงนะ คือคุณช่วยฉันทำไม ปล่อยให้ฉันตายตายไปซะ นี่เขาคิดจะฆ่าตัวตาย บรรพบุรุษของผมอย่าทำแบบนั้น อย่าทำแบบนั้นเลย เอ๊ะ คุณ ขอบคุณที่คุณช่วยเธอไว้ พวกคุณรู้จักกัน เธอเป็นลูกค้าผม หืม มันคุ้มเหลือที่คุณจะต้องตายเพราะผู้ชายคนเดียว ความรักของเรา6 ปี ฉันให้เขาทุกอย่าง เขาไม่ได้ใช้แค่นอกใจแต่ขอหย่ากับฉันด้วย แต่ถึงคุณจะตายไปจริงๆ เขาก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจแม้แต่นิดเดียวนะ มีแต่รู้สึกสบายขึ้น เพราะกำจัดคุณได้สำเร็จ คุณอยากให้เป็นแบบนั้นจริงๆนะ คุณจะมาเข้าใจความรู้สึกของฉันได้ไง เริ่มแรกเดิมทีตอนนี้เขาไม่มีอะไรเลย ฉันตามเขามาที่นี่ ทั้งๆที่พ่อแม่ฉันก็คัดค้าน เขาร้องไห้พร้อมคำสัญญาว่าจะดีกับฉันตลอดไป ช่วงเวลาลำบากที่สุดฉันเดินเคียงข้างเขา แต่พอตอนนี้ชีวิตเขาดีขึ้น เขาต้องการทิ้งฉันไปอยู่กับเมียน้อย แต่ฉันทำใจยอมรับได้ยังไง คุณไม่มีทางเข้าใจความรู้สึกที่ฉันเป็นอยู่ตอนนี้หรอก ทำไมฉันจะไม่เข้าใจคุณ ในความเป็นจริง ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่ประสบกับเหตุการณ์เดียวกับคุณ เธอกับสามีไม่ใช่แค่ที่เพิ่งจะรู้จักกันตอนโต แต่เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เล็ก คบกันตั้งแต่เด็ก แต่ก็ทรยศกันได้ลงเหรอ ก็นั่นนะสิ ทุกคนก็คิดว่าพวกเขาจะครองรักไปตลอดกาล มีความสุขไปตลอดชาติ แม้กระทั่งตัวของเพื่อนฉัน ก็คิดแบบนั้น เธอเชื่อใจสามีมากจนไม่เคยมีความสงสัยใดๆเลย และมั่นใจว่าเขาคือผู้ชายคู่แท้แน่นอน น่าเสียดายคนที่อยู่ในหัวใจสามีที่โตด้วยกันตั้งแต่เล็กไม่ใช่เธอ เธอทำเค้กให้เขา ฝ่าฝนเอาไปส่งให้ เขากลับคอยเป็นห่วงผู้หญิงอีกคน เธอยอมทำเพื่อเขาได้แม้กระทั่งติดคุกแทนผู้หญิงคนนั้น เพียงเพราะประโยคหนึ่งของเขา โลกของเธอดูเหมือนเต็มไปด้วยความต้องการของเขาเท่านั้น เพื่อนเธอคนนั้นโง่หรือเปล่า ผู้ชายแค่คนเดียว ยอมทำถึงขั้นนั้นเหรอ บ้าไปแล้วเหรอ ฮะ เธอโง่จริงๆนั่นแหละ แล้วคุณล่ะ คุณคิดฆ่าตัวตายเพื่อสามีสารเลวแบบนี้ไม่เรียกว่าโง่เหรอ ฉัน ไม่ยอมไปติดคุกแทนเมียน้อยหรอก ฉันจะไปคิดบัญชีกับพวกมัน หลังจากนั้นล่ะ เพื่อนเธอเห็นธาตุแท้ผู้ชายชั่วคนนั้นไหม เลิกกับเขาหรือเปล่า เปล่า พวกเขาแต่งงานกัน อะไรนะ ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าผู้ชายสารเลวทำกับเธออย่างนั้นแล้วเธอยังยอมแต่งงานกับเขา เธอน่ะคิดอะไรอยู่ เธอรู้แต่เธอเลือกจะเชื่อเขา เลือกความรัก เธอคิดว่าหากความรักเธอมากพอจะเปลี่ยนเขาได้ ท้ายที่สุดเธอยอมจ่ายราคาอันแสนสาหัส จบลงด้วยความพินาศของครอบครัวเธอ ทุกคนเสียชีวิต ร่างเธอเต็มไปด้วยอาการบาดเจ็บ และเธอไม่มีที่อยู่ เป็นงี้ได้ไง เป็นเพราะคนรักในวัยเด็กของเธอเหรอ ทำไมเขาใจร้ายขนาดนี้ แม้เหตุการณ์ไม่ได้เกิดจากคนรักของเธอทั้งหมด ถ้าเธอมีสติและไม่ถูกความรักบังตาบางทีผลลัพธ์จะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง กุญแจสำคัญของชีวิต ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกอะไร ทุกการตัดสินใจอาจนำคุณไปสู่เส้นทางชีวิตที่แตกต่าง แต่ บับมอนเคยกล่าวไว้ว่าฉันมาโลกนี้เพื่อดูแสงแดด ทุกคนมีสิทธิ์ไล่ตามชีวิตที่มีความสุขเพื่อเติมเต็มตนเอง คุณเคยออกนอกเส้นทางและทำผิดพลาด และตอนนี้มีโอกาสใหม่ที่จะเริ่มต้นใหม่ หากคุณเลือกฆ่าตัวตายคนชั่วคนนั้นจะยึดทรัพย์สินที่คุณหามาอย่างยากลำบาก ใช้ชีวิตร่วมกับเมียน้อยอย่างมีความสุข คุณอยากเห็นพวกเขาประสบความสำเร็จจริงๆนะเหรอ ฉันไม่ยอม ถูกต้องแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงผมจะช่วยคุณเอง จะรวบรวมหลักฐาน นอกใจพวกเขา นำทนายความหย่าร้างชั้นนำให้กับคุณ พยายามช่วยถึงที่สุด พวกเขาไม่เหลือแม้แต่กางเกงในสักตัว ขอบคุณนะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณมากจริงๆ คิดไม่ถึงว่าคุณจะโน้มน้าวใจคนเก่งขนาดนี้ การแนะนำเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้น สิ่งสำคัญเธอต้องมีความกล้าหาญและมุ่งมั่นเผชิญกับความยากลำบากด้วยตัวเอง เพื่อนที่เธอพูดเมื่อกี้ภูมิหลังคล้ายกับเธอที่ฉันกำลังสืบเลยนะ ดูสีหน้าเธอแล้วเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นมา จริงสิ ที่ฉันหาคุณวันนี้ก็เพราะต้องการให้คุณช่วยตรวจสอบคนคนหนึ่ง เธอเป็นน้องสาวของฉัน ลินเวีย